โอเคนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยกับผม Itsplum Gamer คนเดิมนะ วันนี้จะมารีวิวปืนที่มาใหม่ Devil Dragon เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะปืนมาใหม่ นี่นะ นี่ก็มารีวิวให้ดูนะแต่ยังไม่มี ก็ไปดูอัปเกรดกันเลย ก็พลังโจมตีก็ เยอะพอสมควร ยี่สิบสอง ความเร็วในการยิง หนึ่งร้อยสิบห้า โอ้โห ระดับแม่นยำ แปดสิบเอ็ด ครับ ก็เสถียรภาพ เก้าสิบหก การวิ่งก็เร็วละ สามสิบหก เกาะ สี่สิบ ระยะยิง เก้าสิบหก กระสุน สามสิบ โจมตีชีวะไม่มี โจมตีฮีโร่ สิบสอง นะ ก็เป็นปืนในตำนานนะ สามารถหาได้จากวงล้อวิเศษนะ วงล้อวิเศษนะ นี่นะ สำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ